สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวง รายวันประจำวันที่ 30 มกราคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ 10 ไม้เท้านะคะ งานเยอะนะคะ งานมาก หรือเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ใครหลายๆคนก็อาจจะต้องยกของหนักนะคะ ระวังเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ 10 ดาบเข้ามาประกบตัวนะคะ เขาเรียกว่าสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังด้วยนะคะ ช่วงหลังนะคะ ช่วงไหล่ ช่วงบ่านะคะ นะก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ นะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่าหมอนัดอยู่หรือเปล่า บางคนนะคะ อาจจะไปเยี่ยมคนป่วย หรือว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพ งานอวมงคลนะคะ 8 ไม้เท้านะคะ ทำงานสาบกาเบือยันเรือรบนะคะนะภาระนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเขาเรียกว่าเยอะแยะมากมาย วันนี้นะคะ การงานอาจจะทำให้เราเหนื่อยๆนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ติดขัดบ้างนะคะ แต่ยังไงก็รอดนะคะ ยังไงก็ไหว แต่ยังไงก็เขาเรียกว่าสุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ 10 ถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงความรักความผูกพัน หรือเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าคนของประชาชนนะคะ นะในเรื่องของ ความรักนะคะ ของคนที่เป็น โสดนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจ บางคนเจอกันในสายงานนะคะ ได้ด้วย เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะบางคนมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ฝากครรภ์ฝากท้อง เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ ด้านของการเงินนะคะ ได้จากน้ำพักน้ำแรง ในช่วงนี้มีดวงซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะ บางคนซ่อมบ้าน บางคนซ่อมรถนะคะนะโน่นพังนี่พัง โน่นเสียนี่เสียได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ วันนี้จะโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุคนเสียชีวิตจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 0080 นะคะ 0080 นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ 10 ไม้เท้านะคะการงานนะคะงานเยอะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้อาจจะเหนื่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโกดังหรือว่าโรงงานใหญ่ๆนะคะนะอาจจะมีโอกาสต้องยกของหนักๆแบกของหนักนะคะระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะคะปวดหลังนะคะปวด ตาม กระดูกสันหลังนะคะนะปวดไหล่ปวดบ่าพวกนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะความฝันความจินตนาการนะคะการงานยังเจมตลาดได้ดีนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ นะก็เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะ The Death นะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเจ็บป่วยไม่สบายหรือหมอนัดบางคนก็อาจจะไปเยี่ยมคนอื่นนะคะหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลใครบางคนอาจจะไปทำบุญลงศพนะคะก็ได้คุณผู้หญิงนะคะใครหลายๆคนมักจะเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะนั้นเขาเรียกว่าการเสริมเติมแต่งนะคะได้ด้วยนะคะฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมเสริมจมูกนะคะก็เรียกว่าอาจจะโดนมีดหมอได้นะคะ 5 ไม้เท้าการงานนะคะมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงนะคะใครที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะก็เรียกว่าการแข่งขันสูงนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มในวันนี้นะคะต้องระวัง เพื่อนร่วมงานมีโอกาสมีปากเสียงมีโอกาสมีปัญหานะคะ5ไม้เท้า The Death นะคะเครียดกับงานเครียดกับเพื่อนร่วมงานนะคะบางคนนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะการออกงานการเปลี่ยนงานจุดหักเหนะคะ กับลูกค้าก็ต้องระวังกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะ5ไม้เท้านะคะคนเป็นรูปของคนตีกันนะคะมักจะมีปัญหามักจะมีปากเสียงนะคะนะเข้ามาได้ด้วย ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะน้ำพักน้ำแรงค่อนข้างจะโดดเด่นจากน้ำพักน้ำแรงนะคะรายจ่ายเยอะนะคะการเงินอยู่ในช่วงการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะบางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะในวันนี้นะคะเราก็ต้องระวัง การขัดแย้งนะคะนะความ รู้สึกสิ่งต่างๆมีโอกาสมีปากเสียงนะคะมีโอกาสมีปัญหาได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดใครบางคนเป็นความเขาเรียกว่า มีบางสิ่งบางอย่างยังไม่อยากจะเปิดเผยหรือแอบเป็น เบอร์สองของใครอยู่หรือเปล่านะคะเขาเรียกว่าความรักที่ยังเป็นความลับอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0235นะคะ0235นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะ1ถ้วยนะคะอาหารการกินในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์หรือว่ากินเยอะนะคะ นะ1ถ้วยนะคะเป็นสิ่งที่ดี มีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆนะคะอะไรดีๆเข้ามาให้นะคะ2ไม้เท้านะคะการมองการไกลกำลังมองไปถึงอนาคตใครหลายคนก็เรียกว่ามองไปถึงในวันข้างหน้านะคะด้านของการงานนะคะโลกออนไลน์นะคะสินค้านำเข้าระหว่างประเทศนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือนะคะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้หรือตัวเราอาจจะเป็นคนเซ้าให้กับคนอื่นได้ด้วยอาจจะมีคนเข้ามาขอคำชี้แนะขอคำปรึกษานะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ5ถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงบางคนนะคะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะบางคู่มีโอกาสอยู่คนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดหรือว่าทำงานที่เข้ากะสวนทางกันก็ได้ด้วยนะคะนะก็เขาเรียกว่าหวาดระแวงนะคะคนรักคู่ครองนะคะ7เหรียญนะคะ7เหรียญด้านของการเงินในช่วงนี้ของคนวันอังคารเขาเรียกว่าคำนวณการเงินแทบทุกวันทำบัญชีรายรับรายจ่ายละเอียดรอบคอบนะคะ กำลังก็เรียกว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวกับด้านของ รายได้นะคะที่ตัวเองได้มานะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเขาเรียกว่ารอบคอบดีนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานประเภทบัญชีนะคะก็เขาเรียกว่ารอบคอบเกี่ยวกับตัวเลขนะคะได้ดีนะคะ ด้านของการเงินนะคะไม่ขาดมือนะคะยังมีการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับพวกแป้งนะคะนะเพราะว่าช่วงนี้กินเยอะนะคะแป้งพวกเบาหวานนะคะพวกน้ำตาลนะคะบางคนก็ระบบขับถ่ายนะคะต้องดูแลนะคะเขาเรียกว่ากินทานอะไรในช่วงนี้ต้องดูต้องเลือกอาหารนะคะนะ5ถ้วย1ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ พวกแป้งนะคะส่วนทางด้านของ ใครบางคนนะคะจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพด้วยนะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวคราวการตายของใคร ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข1257นะคะ1257นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พุธ คนวันพุธ เจ้าชายไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีความขยัน มีความกระตือรือร้น หรือน้องๆหนูๆนะคะ ที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับด้านของการเรียนนะคะ การศึกษานะคะ ก็เขาเรียกว่า ตั้งใจนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเรียน หรือจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเรียน บางคนทำงานไปด้วยนะคะ เรียนไปด้วยนะคะ ขยันกระตือรือร้น 9 เหรียญนะคะ การเงินนะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดี มีโอกาสได้รับโชค รับเงินก้อนใหญ่ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือนะคะ ออเดอร์นะคะ จากผู้หญิงนะคะ มีลูกค้าเข้ามาก็ดูแลดีๆนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อ การขาย การแลกเปลี่ยน การกู้แบงก์ กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดี แต่คุณได้เงินมาคุณก็จ่ายออกเร็วมากนะคะ ได้ก้อนใหญ่มาก็จ่ายก้อนใหญ่นะคะ 5 เหรียญนะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะนะเขาเรียกว่ามีดวงใช้จ่ายเงินเป็นก้อนด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีเงินเข้ามามันก็ยังดีนะคะ 5 ดาบนะคะ 5 ดาบนะคะ ก็อาจจะมีบ้างอุปสรรคนะคะ เราก็เรียกว่าอาจจะต้องรอเวลานะคะนะรอจังหวะบ้างนะคะ อึดอัดใจเขาเรียกว่าคนอึดอัดใจนะคะ รอบางสิ่งบางอย่างแล้วมันรู้สึกอึดอัดนะคะ ใครที่ทำงานประเภทลูกจ้างประจำหรือรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ ในวันนี้นะคะ ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะนะเราอาจจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ จากเพื่อนร่วมงานหรือนะคะ การงานอาจจะทำให้ติดขัดล่าช้าได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข 0955 นะคะ 0955 นะคะ ต่อไปคนวัน พฤหัส คนวันพฤหัส 5 ถ้วย คนวันพฤหัสใน ช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่า กังวลใจนะคะ บางสิ่งบางอย่าง 5 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ น้อยอกน้อยใจเรื่องความรักอยู่หรือเปล่านะคะนะบางคนอาจจะเขาเรียกว่า มีโอกาสพลัดพรากนะคะอาจจะด้วยหน้าที่นะคะของการงานนะคะอยู่กันคนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดก็ได้หรืออยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันก็ได้ด้วยนะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็อาจจะมีเกิดอาการน้อยอกน้อยใจหรือบางคนระหวาดระแวงคนรักคู่ครองได้ด้วยนะคะสองถ้วยนะคะบ่งบอกถึงความ รักความผูกพันใครเป็นโสดก็มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆใครที่โกรธกันหรือน้อยอกน้อยใจกันอยู่นะคะในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะสี่ดาบนะคะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ารอเวลารอจังหวะรอโอกาสใครหลายๆคนกำลังรอบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายมีโอกาสต้องนอนพักฟื้นนะคะประมาณ 3-4 วันได้นะคะใครที่ บางคนอาจจะเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะก็ อาจจะต้องเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดนะคะได้ด้วยนะคะ โอ้ย The Death นะคะ The Death นะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการ นัดเจอแพทย์หรืออยู่ในช่วงของการรอผ่าตัดนะคะนะเกี่ยวข้องกับ <coughs> โรงพยาบาลหรือบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวการตายการเจ็บป่วยของใครมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอวมงคลนะคะการเงินในช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับอู่ซ่อมรถนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหรือเขาเรียกว่าการซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะทุบขุดเจาะหรือว่าคนขายประกันนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงหรือแม้กระทั่งหมอดู นะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะเรียกว่างานมากนะคะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับ รายจ่ายนะคะสุขภาพนะคะที่รออยู่นะคะ ความรักนะคะของคนที่มีปัญหานะคะใครหลายๆคนก็เรียกว่าน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะความรักในครั้งนี้นะคะมันมีเขาเรียกว่ามีโอกาสพลัดพรากนะคะแต่ยังไงมันก็เป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาดนะคะยังต้อง กลับมาคืนดีกันนะคะนะสองถ้วยเขาเรียกว่ามีโอกาสได้กลับมาพูดกันใหม่มา U-turn return กันใหม่นะคะบางคนก็น้อยใจคนรักเจอหน้ากันก็แทนที่จะพูดดีๆก็กระทบกระแทกแดกดันกันนะคะ นะใครที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเป็นคนที่ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือบางคนนะคะ ยังคิดถึงอดีตยังโหยหาอดีตอยู่นะคะได้ด้วยเหมือนกันต้องเปิดใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข5 2 4 3นะคะ5 2 4 3นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ9ไม้เท้า5ถ้วย9เหรียญ1ถ้วย คนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้ด้านของการงานนะคะงานเยอะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเยอะแยะมากมายใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวนะคะเกี่ยวกับการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะในส่วนของการเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนได้ด้วยนะคะหรือเรียกว่าธุรกิจที่ทำอยู่นะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเห็นผู้หญิงผิวขาวบางเดินเข้ามาก็ดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่กับเราก็ได้ด้วยนะคะณอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะในช่วงนี้นะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะใครที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะณอาหารการกินนะคะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะสุขภาพนะคะของคนวันศุกร์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ พวก การกินการทานนะคะพวกเบาหวานพวกแป้งนะคะน้ำตาลนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะยังเป็นความรักที่ดีแต่สำหรับบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะมีโอกาสพลัดพรากนะคะหรือทำงานเข้ากะไม่ตรงกันก็ได้นะคะนะไม่ค่อยจะก็เรียกว่าบางคนก็อาจจะน้อยอกน้อยใจเรื่องของความรักนะคะได้ด้วยนะคะนะคนคอตกนะคะนะก็บางคนก็หวาดระแวงคนรักนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9591นะคะ9591นะคะ ต่อไปคนวัน เสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์10ดาบ7ดาบ7ดาบ10ดาบนะคะด้านของการงานนะคะของคนวันเสาร์ในวันนี้นะคะเขาเรียกว่า อาจจะมีเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะการงานนะคะอาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะในวันนี้นะคะอาจจะติดติดขัดขัดหรือกิจการงานทำให้ล่าช้าได้ใครหลายๆคนนะคะเครียดเรื่องการเงินนะคะนะ10 ดาบ7 ดาบนะคะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรืออยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้บางคนมีโอกาสนำของเก็บของเก่านะคะมาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินนะคะจำนองจำนำได้ด้วยหรือมีโอกาสหยิบยืมการเงินจากหนี้นอกระบบได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะใครหลายๆคนนะ มักจะหมดไปกับ การเล่นการพนันนะคะหมดไปกับการเล่นหวยเล่นหุ้นในวันนี้นะคะของคนวันเสาร์นะคะให้ระวังของสูญของหายนะคะการโดนลักเล็กขโมยน้อยหรือนะคะการหยิบยืมการเงินที่ไม่ได้คืนนะคะใครที่เข้ามา เอารัดเอาเปรียบนะคะอยากหยิบยืมการเงินหรือค้ำประกันโน่นนี่นั่นนะคะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ส่งเหรียญนะคะการเงินหมุนติ้วๆนะคะนะก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปหรือใครหลายๆคนก็ โน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียซ่อมแซมปรับปรุงนะคะสิ่งต่างๆนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญาซิกเส้นลางสังหรณ์อยากจะไปวัดอยากจะไปสวดมนต์อยากจะไปทำบุญนะคะอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ นะอยากจะไปขอพรนะคะได้ด้วยนะคะ นะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะใครที่ มีบุตรหลานบริวารนะคะอยู่ใกล้ๆนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะในส่วนของใครที่ทำงานทางด้านประเภททุบขุดเจาะนะคะขายอุปกรณ์ก่อสร้างแพทย์หมอพยาบาลคนขายประกันนะคะมูลนิธิปอเต็กตึง งานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมากส่วนงานใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ในช่วงนี้นะคะระวังมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะนะปวดกระดูกสันหลังหรือบางคนก็อยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะ นะก็เรียกว่าต้องระวังเกี่ยวกับ มีโอกาสที่จะเลือดตกยางออกได้ในช่วงนี้นะคะนะต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเยี่ยมคนป่วยนะคะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะใครบางคู่นะคะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือแอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามานะคะเราต้องดูนะคะเพราะว่า อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดเราไม่ยอมเปิดเผยหรือเรียกว่าคบมากกว่า1คนนะคะก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0720นะคะ0720นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้ว นะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ